แข่งขัน เอราวัณเทรล แล่นหูหลูบในวันนี้ครับขอบคุณครับ
บริษัทปลาร้าแม่เหรียญจำกัด ขอบคุณบริษัทแจ็คแอนด์ร็อกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จำกัดครับ ขอบคุณบริษัทชาญยุทธการศิลาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจำกัด ขอบคุณบริษัทเพชรเมืองเลยอสังหาริมทรัพย์จำกัดครับขอบคุณบริษัทขอนแก่นจำกัดมหาชนครับ ผู้สนับสนุนกิจกรรมการวิ่งเทรลเอราวัณ นะ ได้ได้ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาสู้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  นะครับสิบห้ากิโล นะครับสิบห้ากิโลโอ้มีคนชูมาแล้วฮะเอามาจากหน้าสิ สุดยอดมากเลยไปแล้วนะครับเช็คมีเช็คจุดเช็คระยะด้วยนะมี checkpoint เช็ค นะครับเช็คเป็นเช็ค อ่าวอหากันหน่อยโทรศัพท์ไปแล้ว นะครับ ส่วนหกกิโล
ขอกลุ่มหน้าดีกว่ากลุ่มหน้า กลุ่มหน้าเข้าไปกลุ่มหน้า กลุ่มหน้ากลุ่มหน้ากลุ่มหน้า
อันนี้ฮักเขาโฮมสเตย์นะครับ น้ำดื่มครับเกลือแร่น้ำดื่มมีครบหมดนะครับ โอ้ ชื่นใจครับ ชื่นใจชื่นใจ เกลือแร่ชื่นใจครับ ตอนนี้ลงมาทุ่งนาแล้วนะครับ ทุ่งนาแล้วก็ เราจะข้ามสะพานไม้เล็กๆเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย ด้านหน้านะครับอันนี้ระมัดระวังนิดนึง มีพี่เจ้าหน้าที่ดูแลด้วย ขอบคุณครับ เห็นเขานะครับข้างหน้าเรานี่คือเขานะครับ ชันนะครับเนี่ยข้างหน้าก็มีครับ โอ้ย ชันได้เรื่องเลย นะครับข้างหน้า ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเพื่อนสมาชิกก็มากันเรื่อยๆ เซเว่นสาขาป่าไผ่นะครับ เซเว่นสาขาป่าไผ่ ขอบคุณครับ ดูนะครับทางลงเขาเป็นแปลนครับเป็นแปลนใบไผ่เป็นแปลน ไปแล้วครับ โอ้ระวังพี่ระวัง โอ้ลื่นครับ ได้ไหมพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลงให้พี่นึง เป็นหินครับข้างหน้า ระวังข้อเท้านิดนึง โอ้โอ้ข้อเท้า ระวังนะครับ ขอโทษนะพี่แป๊บนึง เอาก่อน เหลือระยะทางอีกสามกิโลถึงเส้นชัย
แต่ว่าบอกก็ดีนะภูมิใจดิ ครับ
ใกล้ถึงแล้วครับสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวนะครับเวทีนะครับขอเชิญครับเวทีเลย รุ่นอายุห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีครับ ห้าสิบห้าสิบเก้าปีครับหนึ่งสองสามชายชายนะครับเบล เบลชายห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปี รุ่น นะครับสิบห้ากิโลเมตร มีอายุเท่าไหร่ครับ อายุห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปี ไม่จริงจริง